สวัสดีครับพี่น้องครับมื้อนี้ มาพบพ้อผมอีกแล้วนะครับมื้อนี้กสิพา มาย่างป่าครับ ย่างป่าก็เมื่อยเมื่อยครับยามแล้งนะครับ มันเป็น เอ่อยามแล้งคือยามใบไม้ร่วงนะครับ คือบ่มีหยัง นะครับพู้น เสียงนกร้องครับ พู้น เทิงต้นไม้เดี๋ยวผมให้เบิ่ง พู้น มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องมาเบิ่ง นะครับ มันสิเป็น เป็นร่องครับ เป็นร่อง สภาพมันสิแห้งแล้งนะครับนี่ สภาพมันสิแห้งแล้งนะครับยามแล้งมันสิบ่มีหยัง แต่มื้อนี้ผมผมสิพาพี่น้องไปเบิ่ง น้ำบ่อ นะครับ น้ำที่ซึมออกตาม ตามร่องตามหิน นำภูบ้านเรานี่ครับ น้อยนะครับสิมี แต่มื้อนี้ผมสิพาพี่น้องไปเบิ่งนะครับ แต่พี่น้องจั่งสิพาพี่น้องย่างไปเบิ่งว่ามันเป็นจั่งใด กินได้บ่นะครับ เดี๋ยวผมพาพี่น้องไปเบิ่งครับ